สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วในช่องศรีธนนชัยนะครับแน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กับบอสโจนะครับสำหรับคำถามที่ FC ถามมันเข้ามาเยอะมากว่า เป็นยังไงบ้างหนังคายอ้อปังดังแล้วภาคเหนือภาคใต้จะมีโอกาสที่จะไปออนทัวร์กันไหมเดี๋ยวลองมา ฟังจากปากบอสโจกันว่าเขาจะมีความคิดเห็นยังไงอะไรยังไง ก็ขึ้นอยู่กับพระนะของผู้บริหารเนาะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์กันสดๆกันเลยทีเดียวครับ สำหรับ FC แฟนคลับ ภาคเหนือภาคใต้ที่ ถามกันเข้ามาเยอะว่าหนังคายอ้อ ศิลปินดาราจะไปร่วม เปิดตัวที่ภาคเหนือภาคใต้ไหม อยากให้ฟังคำชี้แจงจากพี่โจบอสโจครับ
ตรงๆจากจริงๆคืออยากไปทุกพื้นที่เลย
อืม
นะอยากไปทุกจังหวัดของประเทศที่คายอ้อเนี่ยเขาฉายครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่าในตอนนี้ด้วยระยะเวลาและ
อืม
ที่ทั้งไม่เจอมันกำหนดมา
อืม
ว่าชี้แจงมาว่า ไปมองหันมองนี้
อืม
เพิ่นสิฟิกมากเลยครับเราเพิ่นก็ติดตามเขาในเบื้องต้นอยู่ว่า
อืม
แต่ว่ากรอบก็คือภาคอีสานวันนี้กทมวันนี้ยังสิไหม
อืม อืม อืมอืม
ครับมองในที่แรงกิ้ง
อืม
สูงๆที่คนเมืองหลายๆ
อืมอืมอืม
นะครับ ใจจริงผมก็อยากไปทุกที่แหละครับ ไปทุกมองอ่ะ
อืม อืม
บ่ว่าสิพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ทุกที่นะครับ
อืม
แต่ว่าด้วยระยะเวลาที่ นะครับ เดี๋ยวรอมึงอีกครับ
อืม
รอมึงอีกก่อนเพื่อ
อืม
เดือนหน้าเพื่อจะไปโผล่ที่เชียงใหม่เชียงราย
อืม อ่าอ่า
หรือโผล่ที่ สุราษฎร์ธานีหาดใหญ่เห็นจะไหนเป็นว่าล่ะเปรียบถึงภาคใต้เนาะ
อ่า ต้องคอยติดตาม
อันเมื่อกี้ยกตัวอย่างเพื่อไปจริงๆไง
อ่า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 ต้องติดตามความเคลื่อนไหว
ต้องคอยติดตามความเคลื่อนไหว แต่ว่าในขณะนี้ก็คืออยากจะฝากถึงทุกคนครับ
อ่า
มีโอกาสคือใครยังไม่ดูรีบไปดู
อืม
คนไหนดูแล้วก็ดูอีกครับ คนไหนเหมาได้อีก
อืม อืม
เหมาได้อีกครับ
อืม
ช่วยกันเป็นพลังผลักดันให้คายอ้อเราในตอนนี้นี่ถือว่ากระแสก็มาดี
อืม
นะฮะตอนนี้รอก็คือรอให้ แล้วก็รอให้ติดมากกว่านี้อีก
อืมอืมอืม
หลายคนก็ถามมาว่า ภาคสองมียังภาคสองมายัง
อืมอืม
ภาคสองมีจะไหนเบื้องต่ออยากเห็นต่ออยากเจอ ผมก็เลยเดี๋ยวเอาภาคแรกให้รอดก่อนครับว่าภาคนี้ยังไม่รอด
อืม
ต้องยังไม่ถึงเกณฑ์ยังไม่เข้าเป้า
อ่า
รออีกน้อย
ต้อง80 ล้านขึ้น
แมน ต้องไป10
อืม
ล้าน แต่ตอนนี้นะครับทะย่างเขาสู้50 ล้าน
อืมอืมอืม
นะครับจะได้กับขอพลังจากทุกๆคนคือบนเรือบากก็แรกลอยก็บากอ่ะคอยสนับสนุนกันไป
อืมอืม
เนาะความสุขของท่านด้วยเป็นความสุขของท่านด้วย
อืม
เนาะรีบเลยครับ อาทิตย์นี้แหละ เป็นอาทิตย์ที่สำคัญของหนังคายอ้อ
อืม
ฉะนั้นคือรีบไปดูกันเยอะๆเพราะว่า
อืม
มีผลต่อหนังเรา
อืม
ที่จะได้ไปต่อแค่ไหน
อืม
ครับ
โอเค นี่แหละครับทุกคนบอสโจได้มีการชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC แฟนคลับภาคเหนือภาคใต้เนาะก็คือให้รอติดตามข่าวสารจากช่องทางนี้แหละครับทางบอสโจยมนินทร์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าทางเมเจอร์เนี่ยเขาจะจัดคิวให้เราไหมเพราะว่าเป็นเมเจอร์ทางฝั่งเมเจอร์เองนี่แหละเป็นคนที่เป็นจัดคิวให้ว่าจะไปลงตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขึ้นอยู่กับ เวลาและสถานที่ด้วย แต่ว่าช่วงประมาณวันนี้ไปจนถึงปลายเดือนน่ะเขาจัดให้ลงทางกรุงเทพตะวันออกแล้วก็ทางภาคอีสานเนาะแต่ก็ต้องรอจับตาถ้าเกิดว่าหนังคายอ้อยังคงมีกระแสไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ว่าเดือนหน้าอาจจะนะครับบอสโจใช้คำว่าอาจจะก็คือต้องรอติดตามว่าจะได้มีโอกาสไปพบเจอกับ FC แฟนคลับทั้งฝั่งภาคใต้หรือว่าภาคเหนืออะไรอย่างนี้ไหมก็ต้องรอติดตาม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยตอนนี้ก็คือบอสโจก็พยายามย้ำนั่นแหละครับว่าอยากให้ FC แฟนคลับ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไม่ได้ดูหนังคายอ้อเนี่ยเข้าไปส่งกำลังใจกันเยอะๆใครดูแล้วก็ดูอีกอะไรเงี้ยดูเสร็จแล้วก็นำมารีวิวกันในช่องบ้านฟ้าบ้านแดงติดแฮชแท็กคายอ้อให้ คนภาคอื่นๆเนี่ยได้รับรู้รับทราบกันไปด้วยว่าหนังของคนภาคอีสานหนังของคนไทยเนี่ยมันก็มีดีแล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเอาจริงๆวางใจไว้นิ่งๆแล้วก็ใช้ความรู้สึกของเราเนี่ยเข้าไปดูไม่จำเป็นต้องเข้าไปเพื่อที่จะไปจับผิดเข้าไป รับชมเพื่อที่จะ ดูศิลปะวัฒนธรรมของภาคอีสานดูศิลปะวัฒนธรรมของวงการหมอลำว่าเขาเนี่ยดำเนินเรื่องเป็นยังไงอะไรยังไงแต่เนื่องด้วยเรื่องเนี่ยผู้กำกับแบบผูกเรื่องไว้ดีมากอยู่แล้วแล้วก็ค่อยๆไขปมไปใครที่ดูแล้วก็น่าจะรู้ว่าพล็อตเรื่องเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ใครที่ยังไม่ดูเชิญครับทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์สำหรับหนังคายอ้อนี่ก็คือสิ่งที่นอนออกมาได้สัมภาษณ์บอสโจเนาะแล้วก็บอสโจก็ออกมาพูดแล้วว่าต้องจับตาแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่าจะได้เดินทางไปภาคเหนือภาคใต้ไหมก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ด้วยว่าเขาจะจัดคิวให้พวกเขาเนี่ยได้มีโอกาสไปพบปะ FC แฟนคลับที่ภาคเหนือภาคใต้หรือไม่แค่นั้นเองครับ ภาพมุมน่ารักน่ารักหยอกล้อกับพ่อพ่อแม่แม่ และนี่ก็คือบรรยากาศที่เรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่ FC เนี่ย เดินทางเข้าไปในโรงหนังกันแล้วทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศจะเป็นแบบทางบูธทางฝั่งแม่เฟิร์นแล้วก็ดาราศิลปินที่เขารอเซอร์ไพรส์หลังหนังจบนะก็อีกประมาณชั่วโมงครึ่งคุณอิงเพชรบ้านแพงก็นู่นเลยรับแขก ไม่หวาดไม่ไหวเลยเอาก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่นนไม่ค่อยที่จะไปสัมภาษณ์โดยตรงเนาะเพราะว่าต้องให้เกียรติน้องด้วยเพราะว่าน้องก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่ามีพ่อพ่อแม่ FC เยอะแล้วเขาก็ต้องถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่ FC อีกหลายๆมุมเลยก็นี่แหละเราดูอยู่ห่างๆก็ประทับใจแล้วทุกคนมันมีความน่ารักของในตัวมันเองอ่ะน้องอุ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะ <laughs> ใช้คำว่าน่ารักน่ารักได้เปลืองมาก <laughs> นี่ก็ถ่ายรูปคู่คอนเทนต์กัน สุดยอด แต่ถ้ามีจังหวะก็จะคุย
สุดมากจะ50 ล้านแล้วอ่ะ
อุ้ยจะ50 ล้านแล้วเนี่ยพี่เขาบอก เนี่ยเห็นไหมพอ ถ่ายคอนเทนต์เสร็จก็จะมีพ่อพ่อแม่ FC น่ะต่อแถวกันไม่ขาดสายเลยมาถ่ายรูปกับน้องอะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้แบบถ้าเราเข้าไปสัมภาษณ์เลยช่องเดียวช่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการเกรงใจกันเฉยๆเพราะว่าพ่อพ่อแม่ FC ก็รอเขาก็สละเวลามาหาลูกสาวเหมือนกันมาหาน้องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ได้ถ่ายรูปกันทุกคนเนาะก็เป็นเก็บภาพความประทับใจแบบนี้ไปฝากพ่อแม่ FC ทางบ้าน นี่ คุยกันเนี่ยเห็นไหมพี่แก๊ปเขาก็มาถ่ายรูปด้วย FC อิงอิง ทางฝั่งช่อง ใหญ่เนาะเขาเรียกอะไรอะช่อง บ่าวไทยบ้านก็ถ่าย ตลอดเวลา นี่ก็คือนี่แหละครับภาพรวมบรรยากาศวันนี้ กับการที่มาเปิดตัว เปิดเชื่ออะไรออกมาพบกับ FC แฟนคลับ หนังคายอ้อที่เมเจอร์รัชโยธินเนาะ ภาพบรรยากาศก็อบอุ่นเช่นเคยทุกคนก็ถือว่านี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้พวกเราได้เห็นแล้วว่าหนังคนอีสาน คนอีสานด้วยกันเองสนับสนุนกันมันทำให้จุดกระแสคายอ้อได้เป็นอย่างดี แน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากสัมภาษณ์บอสโจไปแล้วแล้วก็ชี้แจงกันไปแล้วก็มาทิ้งท้ายกันหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้แหละมาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ